ผมมาเล่นที่บ้านเพื่อน แล้วเพื่อนมันก็ซ่อมรถอยู่พอดี
รถก็น่าจะได้แล้วนะเวฟซ่อมรถได้ไม่มีปัญหาแต่งรถครั้งแรกนะเนี่ย
โอเคไอ
เวฟมันเอาแล้วกูเราไม่ขี่รู้เสีย
โอเคโอเคได้ได้ได้เราต้องเอาไปขี่ตรงไหนได้บ้างเนี่ย
ก็แล้วแต่มึงจะขับเลยครับอ้อมตรงไหนก็ได้หรือว่าจะไปทางนู้นก็ได้นะ
โอเคได้เลยเดี๋ยวกูขับอ้อมไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกูโค้งมา ปกตินี้ไม่เคยเห็นไอ้มันแต่งรถเลยนะ ครั้งนี้มันคิดยังไงไม่รู้ไปซื้อรถแล้วก็เอารถมาแต่งเนี่ย เออเว้ยรถมันก็ขับดีอยู่นะเนี่ย เครื่องหรือเสียงอะไรก็ปกตินี่แถมเบาด้วยใครโบกมือวะนะ โอเคขับอ้อมแถวๆบริเวณนี้พอแล้วก็ขับกลับ เอ้ยโบกมือมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะใครวะเนี่ย ครับพี่มีอะไรครับ
ว่างไหมไอ้หนุ่ม
ครับผมว่างอยู่ครับ มีอะไรเหรอ
เอ็งมีงานประจำทำหรือเปล่า
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีครับผมยังว่างงานอยู่เลย
แล้วนี่ชื่ออะไรหรอ
อ๋อผมชื่อเวฟครับผม
สนใจทำงานที่นี่ไหม
งานเหรอครับ มันเป็นงานเกี่ยวกับอะไรเหรอ
เป็นการขายของปกตินี่แหละขายต้นไม้ดอกไม้ขายปุ๋ย
อ๋อครับผมร้านนี้อ่ะนะ
พี่จ้างทำงานคืนนี้คืนเดียววันนี้พี่ไม่ว่าง
อ๋อครับผมได้เลยครับ
เริ่มงานวันนี้นะเวลา6 โมงเย็นก็เริ่มมาทำงานได้แล้ว
อ๋อครับผมเย็นนี้เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่กลับมาเดี๋ยวพี่ให้ตังแล้วถ้าดูแลร้านดีจะเพิ่มตังเป็นคูณ2ให้
อ๋อครับผมขอบคุณครับโอเคเว้ยมาลองขับรถเล่นเฉยๆได้งานทำว่ะเริ่มงาน6 โมงเย็นโอเคเดินขึ้นรถไปเอารถคันนี้ไปให้ไอก่อนมีงานทำแล้วเว้ยวันนี้ดวงโคตรดีอ่ะโอเคขับรถมาถึงหน้าบ้านไอละเดี๋ยวเอาเข้าไปจอดให้มันก่อนโอเค
เวฟเป็นไงบ้างล่ะทำไมขับเป็นนั่นนะคุณ
เดี๋ยวลงรถก่อนก่อนหน้านี้มีคนมาโบกมือเรียกนะแล้วกูก็เลยจอด
เขามาโบกมือทำไม
เขาก็มาถามว่ามีงานทำไหมแล้วเขาก็หางานให้กูเฉยเลยตอนนี้กูก็ได้งานทำแล้วเดี๋ยวมึงไปส่งกูที่บ้านหน่อย
โอเคเวฟไปเลยฟื้นรถกระบะเลย
โอเคไอขอบคุณมึงมาก
เวฟมันเป็นงานเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
มันเป็นงานเกี่ยวกับขายต้นไม้พวกพืชพันธุ์อะไรนี่แหละ
อ๋อโอเคนี่ไงถึงหน้าบ้านมึงแล้ว
โอเคไอ้ไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้ดังนั้นตอนนี้ขึ้นรถเลยแล้วกันเดี๋ยวขับไปหาพี่แกก่อน เวลามันก็ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วล่ะขับไปเลย พวกงานแบบนี้นี่มันขายต้นไม้อย่างเดียวเหรอวะ หรือต้องทำอะไรเพิ่มอีก ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวรอไปดูหน้างานเลย นี่ไงขับรถมาถึงร้านละ ร้านขายพืชพันธุ์อะไรนี่เนี่ย โอ้โห พี่คนนั้นยืนรอเลยเหรอวะ เอารถมาจอดไว้โอเค แล้วก็ลงรถ
เอามาแล้วรอตั้งนาน
ครับพี่มาแล้วครับ
เดี๋ยวพี่จะเริ่มบอกงานให้ทำ
ครับพี่ได้เลยครับ มีงานอะไรบ้าง
ตามเข้ามาให้ในร้านเลย
ครับพี่ไปเดินตามพี่ไป ก็ถือว่าร้านนี้ไม่ค่อยใหญ่นะ
เห็นกระดาษที่วางไว้บนโต๊ะไหม
อ๋อ เห็นครับผม
อ่านให้เข้าใจแล้วก็ทำตามแค่นั้นนะพี่เขียนเอาไว้ให้แล้ว
ครับพี่ได้เลยครับ
แล้วก็เปลี่ยนชุดตรงตู้เสื้อผ้าด้วย
อ๋อ มีตู้เสื้อผ้าครับครับผม
พี่ไปทำธุระก่อนนะมันจะค่ำแล้ว
ครับพี่ขับรถเดินทางปลอดภัยครับผมโชคดีครับ
เอ็งก็เหมือนกัน
โอเค พี่แกเดินไปละ ดูทรงว่าเหมือนพี่แกจะรีบนะเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็เริ่มงาน จะอ่านกฎหรือว่าจะเปลี่ยนชุด เอ้ยเดี๋ยวงั้นเปลี่ยนชุดเลยแล้วกัน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวขอดูเสื้อที่นี่ก่อน เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อสีน้ำเงินดำผสมเขียวๆเนาะ โอเค แต่ตอนนี้เดินไปดูพี่ก่อน อ๋อ พี่ขับรถกระบะนี่หว่า เรียบร้อย พี่ขับรถไปแล้ว โอเค ดังนั้นตอนนี้เราก็เปลี่ยนกฎการทำงานเลยแล้วกัน เดินมาตรงโต๊ะกฎการทำงาน การเป็นพนักงานขายต้นไม้หรือร้านพืชพันธุ์ที่นี่กฎข้อที่ 1 เมื่อมีลูกค้าเข้าร้านมา ให้คุณบอกลูกค้าไปว่า รับชมได้แต่อย่าแตะต้องเด็ดขาด และถ้าจะซื้อต้นไม้ดอกไม้ หรือซื้อปุ๋ยขอแค่ลูกค้าบอกมา ทางเราจะต้องจัดการให้ลูกค้าเอง กฎข้อที่ 2 พืชในช่วงเวลากลางคืน จะไม่สามารถรับแสงแดดได้ แต่ขอให้คุณรดน้ำพืชทุกต้นเพื่อรักษาความชุ่มชื่นของใบไว้รดน้ำแค่นิดเดียวพอ และคุณจะตักเอาน้ำมารดน้ำต้นไม้ ถังน้ำจะอยู่ที่ด้านหลังร้าน กฎข้อที่ 3 ให้คุณไปที่โต๊ะทำงาน หรือโต๊ะคิดตังค์มันจะมีสมุดหรือใบกระดาษอยู่ มันจะจดรายการต้นไม้ที่ลูกค้าสั่งเอาไว้ ต้องไปส่งให้กับลูกค้า จดบันทึกเอาไว้เผื่อลืม แต่ถ้าคุณสามารถขับรถไปส่งต้นไม้ได้ ทางเราจะขอขอบคุณมากๆ โดยบ้านหลังนี้ต้องการต้น กระบองเพชร1ต้นกฎข้อที่ 4 ในช่วงเวลาหลังตี 2ก่อนที่คุณจะออกหรือเลิกงานตอน6 โมงเช้าคุณจะได้ยินเสียงเหมือนเถาวัลย์ลากไปมากับพื้นขอให้คุณซ่อนตัวให้เป็นอย่างดีและทางเราขอแนะนำให้คุณซ่อนตัวที่ห้องแต่งตัวหรือห้องของพนักงานเพราะว่านี่คือพืชกินคนสาเหตุที่พืชมีชีวิตได้เองเกิดจากเราไม่ได้ใส่ใจพืชต้นนั้นเป็นพิเศษไม่ได้รดน้ำเลยทำให้วิญญาณปู่ภัยของพืชหม้อข้าวหม้อแกงหรือพืชที่มีปากมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ข้างในพืชต้นนี้และทำให้พืชมีชีวิตและมีสติปัญญาด้วยตัวเองขอให้คุณบริการลูกค้าให้เป็นอย่างดีและขอให้คุณปลอดภัยในงานคืนนี้โอเคอ่านกฎการทำงานเข้าใจแล้วแต่งั้นตอนนี้ก็ลองไปยืนตรงหน้าเคาน์เตอร์ก่อนเผื่อมีลูกค้ามาแล้วมันจะมีคนมาซื้อเยอะหรือเปล่าวะพวกขายดอกไม้ตรงนี้เนี่ยดีนะที่ร้านมันไม่ใหญ่หรือว่าไม่กว้างมากโอเคเดี๋ยวไปยืนตรงด้านหลังเคาน์เตอร์ก่อนโอ้มีเก้าอี้ด้วยยืนรอลูกค้ามาซื้อของกี่โมงแล้ววะเนี่ยตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม 18 นาทีแล้วนี่หว่ารอลูกค้ามาตอนนี้ไม่มีอะไรทำงานข้อที่1มันก็บอกแค่ให้บริการลูกค้าเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนโอเครถเราก็จอดไว้ตรงนี้ข้างถังขยะเดี๋ยวขอไปดูซอกข้างๆก่อนข้างๆมีอะไรบ้างด้านหลังนี่มันคือโล่งเลยนี่หว่าจอดรถได้เป็นที่เก็บของได้เลยด้านหลังตรงรั้วฝั่งนู้นก็มีแต่หญ้ามีแต่ป่าแล้วฝั่งเป็นทางเดินตรงนี้อะไรอ่ะเป็นน้ำเหรอน่าจะเป็นถังน้ำที่เก็บน้ำนะตรงนี้เป็นที่ทดลองต้นไม้เหรอหรือเป็นที่ปลูกต้นไม้วะต้นไม้มันแห้งอะไรหมดแล้วเนี่ยส่วนตรงนี้เป็นปุ๋ยวางไว้โอเคด้านหลังน่าจะมีประมาณนี้แหละเรากลับไปดีกว่าคนเงียบเลยที่นี่เอ้ยเดี๋ยวนะมีรถด้วยนี่หว่าลูกค้ามาเหรอโอเคโอเคลูกค้ารอแป๊บนึงเดี๋ยวเอารถไปจอดไว้ด้านหลังร้านดีกว่ามันจะได้ไม่จอดเกะกะทางลูกค้าบริเวณด้านหลังมันโคตรโล่งอ่ะจอดรถคันใหญ่ได้เลยนะเนี่ยแต่ทางเข้ามันเล็กไปหน่อยงั้นจอดไว้ตรงนี้เนี่ยแหละโอเคถอดกุญแจมาไปไปไปลูกค้าเราจะรอนานอุ้ยเพิ่งสังเกตตรงถังขยะมีพุ่มไม้อะไรวะเนี่ยช่างมันเดี๋ยวเข้าไปหาลูกค้าก่อนโอเคเดินเข้ามาข้างในไหนวะลูกค้าอ๋อมาแล้วครับผมลูกค้าขอโทษนะครับที่ให้รอนานครับผมลูกค้าคนแรกเลยเนี่ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ คุณพ่อค้า
ต้องการซื้อต้นไม้หรือว่าซื้อปุ๋ยครับผม
พอดีพี่สนใจอยากจะซื้อต้นไม้ มีต้นไหนที่ปลูกง่ายบ้าง ช่วยแนะนำหน่อย
อ๋อได้เลยครับผมต้นฝั่งนี้ก็ปลูกง่ายเหมือนกันครับผมเป็นต้นกล้วยแต่ว่าทางเราแนะนำปลูกสวยงามนะครับก็ต้องมาฝั่งนู้นเลยครับผมนี่ฮะตรงในล็อกนี้เลยครับในตู้กระจกนี้ทั้งหมดเป็นต้นสวยงามครับผมปลูกง่ายด้วยเดินดูรอบๆภายในร้านได้เลยครับผมสนใจอันไหนก็บอกผมได้ครับโอเคแนะนำลูกค้าแล้วรอเขาเลือกของ
นั้นพี่เอาต้นนี้แหละ ต้นหนึ่ง
อ๋อได้เลยครับผมต้นนี้เหรอครับหยิบมาได้เลยครับผมต้นเล็กๆพวกตกแต่งสวยงามอันละ30 บาทครับผมแล้วก็ตามมาตรงที่เคาน์เตอร์นะครับ
อืม แล้วน้องชื่ออะไรเหรอ
อ๋อผมเหรอผมชื่อเวฟครับพี่
อ๋อ ชื่อเวฟ
ใช่ครับผม
แล้วเว็บมาขายของที่นี่คนเดียวเหรอ
อ๋อใช่ครับตอนนี้ผมมาขายของคนเดียวครับผมเจ้าของที่นี่แกไปทำธุระครับผม
ไม่กลัวผีหลอกหรือไง
อ๋อไม่ค่อยกลัวครับผม
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ
ครับผมลูกค้าขอบคุณที่มาอุดหนุนร้านเรานะครับ
ขอให้เองโชคดี ระวังตัวด้วยล่ะ อยู่คนเดียว
อือหือครับครับผมอ้าวลูกค้าแกเดินออกไปแล้วโอเคดังนั้นตอนนี้เราก็แปลกฎการทำงานข้อต่อไปเอาไว้เลยแล้วกันเข้ามาในห้องเดินมาที่หน้าโต๊ะกฎต่อไปกฎข้อที่2พืชในช่วงเวลากลางคืนจะไม่สามารถรับแสงแดดได้แต่ขอให้คุณรดน้ำพืชทุกต้นเพื่อรักษาความชุ่มชื่นของใบไว้รดน้ำแค่นิดเดียวพอและคุณจะตักเอาน้ำมารดน้ำต้นไม้ถังน้ำจะอยู่ที่ด้านหลังร้านโอเคงั้นข้อที่2นี้เข้าใจละข้อนี้ง่ายเลยแค่รดน้ำต้นไม้แล้วบัวมันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยแล้วที่ตักน้ำรดต้นไม้มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยข้างในร้านน่าจะไม่มีเดี๋ยวลองออกไปข้างนอกดูไปเดินไปบริเวณด้านหลังเลยอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวพุ่มไม้อะไรมันลงจากถังขยะได้เองวะเนี่ยเดี๋ยวค่อยหยิบมันแล้วกันอะไรวะเฮ้ยลมที่นี่ก็ไม่ค่อยแรงนะเจอแต่อะไรก็ไม่รู้แปลกๆชิบหายด้านหลังนี่มีไหมเนี่ยบัวรดน้ำต้นไม้เอ้ยอะไรเนี่ยตรงนี้เป็นปืนอะไรวะโอเคหยิบมาโอ้เป็นปืนฉีดน้ำนี่หว่าสงกรานต์มันก็ผ่านมานานแล้วนะยังมีด้วยเหรอโอเคงั้นเอามันไปเติมน้ำพอดีเลยปืนตัวนี้มันก็ ไม่ได้ใหญ่มากนะใส่น้ำให้มันเต็มเลยมันจะได้มารอบเดียวโอเคเติมเสร็จเรียบร้อยไปถือเดินไปเดี๋ยวขอดูไม้เอาไปไหนแล้ววะพุ่มไม้ที่มันวางอยู่ตรงนี้เอาไปไหนแล้ววะอะไรของมันวะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายโอเคเข้าไปข้างในเลยใส่น้ำมาเต็มแล้วตามงานมันบอกว่าลดให้หมดเลยค่อยๆลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆเลยตามงานมันบอกไว้ว่าไม่ต้องลดเยอะนะลดทีละน้อยๆเอาก็ดีไปอีกแบบมันจะได้ไม่เปลืองน้ำมันจะได้ไม่ต้องเดินอ้อมไปข้างหลังใหม่อีกทีลดให้หมดลดให้หมดไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นไหนลดได้บ้างลดไม่ได้บ้างก็ไม่รู้นะไอ้พวกต้นกระบองเพชรนี่มันน่าจะได้อยู่มั้งแล้วก็ไอ้พวกต้นดอกกุหลาบลดให้เรียบร้อยแล้วก็ฝั่งตรงนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ประดับตกแต่งลดให้มันหมดเรียบร้อยแล้วก็ฝั่งด้านหน้าเคาน์เตอร์ต้นสวยงามโอเคลดเรียบร้อยไปเอามันไปเก็บน้ำเหลืออยู่นิดนึงเกือบหมดเลยเนี่ยถือว่าพอดีอย่างนั้นเอาวางไว้ตรงนี้แหละโอเคจะมีลูกค้ามาซื้ออีกไหมเนี่ยโคตรเงียบจริงนะตอนนี้น่าจะไม่มีอ่ะเดี๋ยวไปอ่านกฎข้อต่อไปเอาไว้เลยแล้วกันงานต่อไปกฎข้อที่ 3 ให้คุณไปที่โต๊ะทำงานหรือโต๊ะคิดตังค์มันจะมีสมุดหรือใบกระดาษอยู่มันจะจดรายการต้นไม้ที่ลูกค้าสั่งเอาไว้ต้องไปส่งให้กับลูกค้าจดบันทึกเอาไว้เผื่อลืมแต่ถ้าคุณสามารถขับรถไปส่งต้นไม้ได้ทางเราจะขอขอบคุณมากๆโดยบ้านหลังนี้ต้องการต้นกระบองเพชร1ต้นโอเคอ่านไอตัวกฎข้อที่3เข้าใจละไอตามตัวงานข้อที่3นี่มันบอกว่าให้เอาต้นกระบองเพชรนี่ไงเอาไปส่งแล้วก็ใบกระดาษหรือใบสมุดอะไรนี่แหละวางไว้ตรงเคาน์เตอร์นี่ไงเดี๋ยวนะก่อนหน้านี้ที่เรามาขายของทำไมเราไม่เจอวะเดี๋ยวงั้นลองอ่านดูสิเอาไปส่งที่บ้านลูกค้าต้นกระบองเพชร1ต้นเออวะเป็นอันเดียวกันอ่านแค่นี้พอมันก็เขียนคล้ายๆตามกฎข้างในห้องนู้นน่ะต้นกระบองเพชรนี่จะถือไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปห้องพนักงานก่อนมีอะไรเดี๋ยวนะมีกระเป๋าโอเคหยิบมาแล้วก็นำเอากระเป๋านี่แหละไปใส่ต้นกระบองเพชรไม่รู้ว่าหนามมันเยอะหรือเปล่านะต้นพวกนี้ค่อยๆหยิบใส่กระเป๋ามาทีละอันต้นกระบองเพชร1ต้นหมายถึง1กระถางแล้วแถมต้นมันเล็กๆซะด้วยมันสุดท้ายโอเคหยิบใส่กระเป๋าภายหลังเรียบร้อยน่าจะมีประมาณนี้นะในร้านโอเคออกมาข้างนอกพร้อมละเดี๋ยวนะมีรถใหญ่ขับผ่านด้วยนี่หว่าพร้อมเอาต้นไม้ไปส่งให้กับลูกค้าแล้วตอนนี้ขับรถที่เราไปนี่แหละไปขึ้นรถที่ร้านมันก็ไม่มีทิ้งเอาไว้เดี๋ยวนะเกือบลืมเลยบ้านแผนที่ลูกค้านี่หว่าเดี๋ยวลองเปิดดูก่อน
แผนที่ไปบ้านลูกค้า
โอเคเปิดเสียงด้วยให้ Google มันนำทางขับตรงเส้นทางขับตามที่มันบอกก็แล้วกัน
เลี้ยวขวา
โอเคเลี้ยวขวามีรถหรือเปล่าไม่มีไปเลยดีนะที่บ้านลูกค้าเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลระยะทางนี่ก็ประมาณ 2-3 กิโลนี่แหละนี่ไงขับตามเส้นทางมาแป๊บเดียวใกล้จะถึงละมาอยู่ตรงด้านหน้านี่แหละปิดแผนที่เลยแล้วกันขับไปเลยตามแผนที่มันก็
ตรงด้านหน้าเลี้ยวซ้าย
mark ไว้บ้านหลังนี้นี่แหละหลังนี้คุ้นๆนะเนี่ยไม่ขับเข้าไปข้างในจอดด้านหน้าดีกว่าโอเคมีคนอยู่ไหมเนาะเดี๋ยวลองเรียกดูก่อนเดินมาตรงด้านหน้าบ้านพี่ครับพี่ครับผมมาส่งดอกไม้ครับผมมาส่งต้นไม้ครับ
อ๋อจ้ามาแล้วจ้ามาส่งซะมืดเลย
อ๋อครับผมตามคิวว่างครับผมต้นกระบองเพชรนี่เอาไว้ตรงไหนฮะ
ต้นใหญ่หรือต้นเล็กล่ะ
นี่เลยครับด้านหลังผมนี่เลยครับ
โอเคเอาวางไว้ตรงข้างบ้านน่ะ
อ๋อได้เลยครับผมวางไว้ตรงนี้นะครับโอเควางไว้ทั้งกระเป๋าให้เลย
เออ สแกนจ่ายให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ
ครับผมสแกนจ่ายแล้วนะครับเรียบร้อยงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
จ้าจ้าโชคดี
ครับผมขอบคุณครับไปขึ้นรถน่าจะไม่มีรถอะเลี้ยวเลยถนนโคตรโล่งรถสักคันหรือตัวอะไรขับผ่านก็ไม่มีไปตอนนี้ขับกลับไปที่ร้านขายต้นไม้เหมือนเดิมขับแป๊บเดียวถึงร้านละเอ้ยเดี๋ยวนะรถอะไรเนี่ยรถกระบะใครจอดตรงนี้วะเนี่ยไม่รู้ว่าเดี๋ยวเอารถไปจอดเลยดีกว่าไม่มีรถขับผ่านก็เลี้ยวเลยเอาไปจอดตรงที่เดิมอ่ะด้านหลังตรงเดิมนี่แหละเบรกแล้วก็ลงรถไปดีนะที่งานวันนี้เจ้าของร้านเขาเขียนไว้ให้แค่ส่งของให้ลูกค้าแค่บ้านเดียวอ่ะชิวๆเลยเอ้ยเดี๋ยวนะ
น้องน้อง
ครับครับพี่เรียกผมเหรอครับ
พี่มีเรื่องให้ช่วย
ครับผมได้เลยครับเรื่องอะไรครับผม
พี่กำลังจะขับรถไปเติมน้ำมัน น้ำมันมันหมดตรงนี้พอดีเลย
อ๋อครับผม
น้องมีรถหรือเปล่า
อ๋อมีอยู่ครับผมรถมอเตอร์ไซค์
ให้พี่ยืมรถน้องขับไปเติมน้ำมัน ไม่งั้นก็ให้น้องขับรถไปเติมน้ำมันให้พี่หน่อยก็ได้ใส่ถัง
อ๋อได้ครับผมดังนั้นผมขับรถไปเติมให้เองครับ
โอเคได้เเดี๋ยวงั้นพี่รออยู่ตรงหน้าร้านนี่แหละ
ครับพี่ฝากดูแลร้านหน่อยนะครับโอเคเลยถือว่าได้ช่วยคนละเราไปเอารถก่อนเดินมาที่รถไปขึ้นรถสตาร์ทตอนนี้น้ำมันรถเราเหลือครึ่งถังยังพอได้อยู่ถือว่าได้ออกไปขับรถเล่นด้วยเอาแล้วพี่แกอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนั่นไงครับผมพี่ครับมาแล้วครับผม
ไปเอากระเป๋าถังน้ำมันที่หลังรถพี่นะ
ครับผมหลังกระบะใช่ไหมครับโอเคขับรถไปดูข้างเลนก่อนมันเป็นกระเป๋ายังไงวะเนี่ยเติมน้ำมันเดี๋ยวจอดรถเดินลงไปดูก่อนอ๋อเป็นกระเป๋าที่ใส่ถังน้ำมันโอเคหยิบมาไปขึ้นรถเราจากตรงนี้ไปถึงปั๊มน้ำมันมันอยู่ไม่ไกลอ่ะไม่เกิน1 กิโลขับไปที่ปั๊มน้ำมันก่อนมันยังดีนะนี่ไงขับมาแป๊บเดียวนี้ก็ถึงแล้วมีพี่พนักงานปั๊มอยู่นี่หว่า1คนสวัสดีครับพี่เติมน้ำมันหน่อยครับผมน้ำมันรถกระบะครับ
โอเคน้องเติมใส่ตรงไหนอ่ะ
อ๋อไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมเติมใส่ถังข้างหลังผมนี่ฮะ
นึกว่าจะให้เติมใส่มอไซค์555
ใจเย็นๆครับพี่นี่ครับเดี๋ยวผมวางไว้ให้โอเค
เติมใส่ครึ่งถังหรือว่าเต็มถังล่ะน้อง
อ๋อเจ้าของไม่ได้สั่งมานี่หว่าดังนั้นเอาผมเอาเต็มถังเลยครับผมเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนเอาเต็มถังเลยครับพี่
โอเคน้องเติมแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
ครับผมขอบคุณครับโอเคหยิบใส่กระเป๋าพี่ครับเอาเป็นสแกนจ่ายนะครับพี่เดี๋ยวผมให้เจ้าของถังน้ำมันสแกนครับผม
โอเคน้องได้
ครับพี่ขอบคุณมากครับไปเดินมาที่รถเราเหมือนเดิมขึ้นรถไปขับไปเลยไม่รู้ว่าพี่คนนั้นแกจะรอนานหรือเปล่านะก็มาเติมแค่แป๊บเดียวเองรถก็ไม่มีถนนโคตรโล่งอ่ะขับสนุกเลยเรารีบกลับไปหาพี่แกก่อนมาแล้วบิดแป๊บเดียวมาถึงแล้วแล้วพี่แกอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อหน้าร้านนั่นไงครับพี่ผมมาแล้วครับเราจอดบริเวณข้างๆพี่แกก่อนลงรถได้แล้วครับพี่ครับผมเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วฮะงั้นผมวางไว้ตรงนี้นะครับ
ครับน้องขอบคุณมากๆเลยนะ
ครับพี่ไม่เป็นไรครับถือว่าช่วยเหลือกันครับผม
แล้วนี่ชื่ออะไรอะเรา
อ๋อผมชื่อเวฟครับผม
ชื่อเวฟเหรอ
ใช่ครับพี่ชื่อเวฟ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
อ๋อผมก็เช่นกันครับผม
ขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยพี่
ครับผม
เออลืมถาม แล้วนี่มาขายของคนเดียวเหรอ
อ๋อใช่ครับผมอยู่ร้านที่นี่คนเดียวครับผมหัวหน้าแกไม่อยู่
งั้นก็ระวังตัวด้วยนะ แถวนี้ทางยิ่งเปลี่ยวๆอยู่
ครับพี่ขอบคุณครับพี่ก็เดินทางปลอดภัยครับผมโอเคพี่แกเดินไปละเอารถจอดไปตรงนี้ก่อนมั้งเดี๋ยวดูพี่แกก่อนกำลังเติมน้ำมันขึ้นรถไปแล้วโชคดีครับผม
พี่ไปแล้วนะเวฟ
ครับพี่โอเคตอนนี้เรากลับเข้าไปข้างในร้านก่อนในร้านนี้น่าจะไม่มีอะไรทำแล้วนะเดี๋ยวงั้นแปลงกฎข้อต่อไปเอาไว้เลยแล้วกันเดินมาที่โต๊ะกฎข้อสุดท้ายกฎข้อที่4ในช่วงเวลาหลังตี 2ก่อนที่คุณจะออกหรือเลิกงานตอน6 โมงเช้าคุณจะได้ยินเสียงเหมือนเถาวัลย์ลากไปมากับพื้นขอให้คุณซ่อนตัวให้เป็นอย่างดีและทางเราขอแนะนำให้คุณซ่อนตัวที่ห้องแต่งตัวหรือห้องของพนักงานเพราะว่านี่คือพืชกินคนสาเหตุที่พืชมีชีวิตได้เองเกิดจากเราไม่ได้ใส่ใจพืชต้นนั้นเป็นพิเศษไม่ได้รดน้ำเลยทำให้วิญญาณปู่ภัยของพืชหม้อข้าวหม้อแกงหรือพืชที่มีปากมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ข้างในพืชต้นนี้และทำให้พืชมีชีวิตและมีสติปัญญาด้วยตัวเองโอเคโอ้โหไอข้อที่สี่มันแปลกๆนะเนี่ยเงียบๆขนาดนี้ลูกค้าคงไม่มีละมั้งเนี่ยอุ้ย โอ้โหไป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 หนีหนีหนีก่อนหนีก่อนไปด้านหลังร้านดีกว่าไปด้านหลังร้านดีกว่าด่วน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 โอ้โหอะไรวะเนี่ยวิ่งตามด้วยไปไปไปหาที่แอบตรงไหนดีเอาตรงไหนดีโอเคเอาตรงหลังกล่องนี่แหละแอบตรงหลังกล่องไหนแหละอ่ะโอ้โห โอ้หายใจแทบไม่เต็มที่เหนื่อยเลยว่ะเมื่อกี้ โอ้โหเจอเต็มๆเลยในร้านน่ะมันคือตัวอะไรโอ้โหนั่นไงนั่นไงนั่นไงเงียบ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 โอ้โหมันเดินกลับไปกลับมาอยู่เนี่ยอะไรวะน่ะมันคือตัวอะไรวะน่ะถ้าเป็นคนก็ไม่ใช่นะอะไรอยู่บนหัวก็ไม่รู้อุ้ยโอ้โหเดินผ่านไปอีกแล้วอะไรวะโอเคแต่ตอนนี้ขอเช็คดูเวลาก่อนไม่ได้ดูเวลานานแล้วกี่โมงแล้ววะเนี่ยตอนนี้เวลา 3:33 นาทีแล้วนี่หว่าโอเคเวลาเป๊ะชิบหายเอ้ยเดี๋ยวนะอะไรน่ะเป็นควันอะไรขึ้นมารอบๆเต็มเลยอะไม่รู้ว่าเป็นควันหรือว่าเป็นหมอกอะไรก็ไม่รู้โอ้โหเดี๋ยวนะตัวอะไรนั่นน่ะข้างบนน่ะตัวโคตรใหญ่เลยอะขยับได้ด้วยเดี๋ยวค่อยๆแอบดูอะไรอะคืออะไรอะไอตัวที่ มันวิ่งไล่ก็ยืนอยู่ตรงนู้นด้วยแล้วกลับเข้ามาที่เดิมก่อนกลับมาเงียบๆอะไรอ่ะไม่ใช่คนละใหญ่ขนาดนี้มีหมอกมีควันอะไรเต็มด้วยเดี๋ยวนอนลงตรงนี้นี่แหละโอเคนอนเงียบๆตรงนี้แล้วกันอะไรวะขนลุกชิบหายเว้ยอุ้ยอู้อะไรวะหันกลับไปดูก่อนอะไรอ่ะเอาหายไปแล้วงานอะไรวะเนี่ยโอ้โหขนลุกชิบหายเลยแล้วหยิบโทรศัพท์นั่งเล่นอะไรเงียบๆตรงนี้ไปก่อนไอตามกฎข้อที่4ที่เราอ่านมาก่อนหน้านี้มันก็บอกว่าให้ไปแอบตรงข้างในห้องที่เราเปลี่ยนชุดหรืออยู่ข้างในนั้นน่ะเข้าไปแอบข้างในนั้นคงไม่ทันน่ะมันมีตัวอะไรวิ่งตามก็ไม่รู้โอเคทำใจนอนเล่นตรงนี้จนถึงเช้าเลยแล้วกันไม่เล่นมาแล้วโทรศัพท์เล่นไม่ลง โอเคนั่งตาค้างจนถึงเช้าเลย
อยู่ไหนวะเนี่ยไอ้หนุ่มอยู่หรือเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ใช่พี่เจ้าของที่นี่ไหมอ่ะ
อยู่ไหนวะเนี่ย
พี่ครับผมอยู่ตรงนี้ครับผม
พี่ก็นึกว่าเองไม่อยู่สละ
อยู่ดีครับทำงานเพื่อเงินครับผม
เป็นไงบ้างละทำงานเมื่อคืน
โอ้งานเมื่อคืนนี่ผมเจอเต็มๆเลยอ่ะไม่ใช่คนเลย100%คืออะไรไม่รู้ตัวอย่างใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ยเป็นเรื่องปกติที่นี่อยู่แล้ว
ฮะเดี๋ยวนะพี่มันเป็นเรื่องปกติเหรอที่ผมเจอเมื่อคืน
ไม่ต้องไปคิดมาก
อะไรวะเนี่ยไม่คิดได้ไงเมื่อคืนนี้โคตรน่ากลัว
เงินโอนเข้าบัญชีที่น้องส่งมาให้เลยใช่ไหม
อ๋อใช่ครับผมบัญชี overtd ครับ
โอเคขอบใจมากๆ
ตอนนี้ถึงเวลาเลิกงานผมแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดนะโอเคพยายามตั้งสติก่อนเรื่องเมื่อคืนนี้พี่เขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวนั้นชั้นวางอะไรวะเนี่ยโอ้โหดอกไม้อย่างสวยเลยไอ้ต้นพวกนี้มาวางขายใหม่เหรอไม่รู้ละเดี๋ยวค่อยถามพี่แกดังนั้นเลยไปเปลี่ยนชุดก่อนละตอนนี้ถึงเวลาเลิกงานเมื่อคืนนี้รอดมาได้ก็ดีแล้วโอเคเปลี่ยนชุดกลับมาใส่เป็นเสื้อตัวเดิมโอเคเดี๋ยวเดินไปหาพี่แกก่อนพี่ครับผมกลับบ้านก่อนนะครับผม
แล้วพรุ่งนี้สนใจมาทำงานที่นี่อีกไหมล่ะ
ฮะมีทำงานอีกเหรออ๋อไม่เป็นไรครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นยังไงกันบ้างเมื่อผมต้องมาขายของที่ร้านขายต้นไม้ที่นี่ในตอนกลางคืนคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง2ช่องด้วยนะครับช่อง JOJO CH แล้วก็ช่องยองไคด้วยนะครับมีใครจำเสียงพวกพี่ๆเขาได้บ้างครับผมอยากให้ผม collab กับใครต่อก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับและอยากให้ผมทำงานหรือทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกผมมาได้เลยครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ วิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษ และสนับสนุนช่อง overtd กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง overtd แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิก คลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงิน วิธีการชำระเงิน สามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นเครดิต เดบิต เรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay True Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิก หลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้น คลิปเบื้องหลังกฎแปลกๆก็มีนะ แล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่ อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ